โหนกระแสแต่เช้า
สนับสนุนโดย True Online
โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสแต่เช้าค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ครับ
และหมวยอริสรากำลังเจริญค่ะ กระแสแรกวันนี้เป็นกระแสของพี่หนุ่มค่ะ
ครับ กระแสของพวกเราเองนี่แหละครับ <laughs> ไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลนะครับ หลังจากที่มีมิจฉาชีพนะครับ ออกมาหลอกพี่น้องประชาชนที่อยากจะมาออกรายการโหนกระแส แล้วไปเรียกรับเงินรับทองเขาครับพี่หมวย
โอ้ทำให้คนที่เขามีความทุกข์อยู่แล้วหวังจะต้องการคนที่มาช่วยไปถูกหลอกซ้ำหลอกซ้อนนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วพี่หนุ่มไปจับผู้ต้องหาเองด้วย
ตกใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่หนุ่มไปโผล่ในภาพข่าวได้
ค่ะ
ทุกทีจะนั่งอ่านข่าว วันนี้พี่หนุ่มอยู่ในภาพข่าวเฉย
ค่ะพี่หนุ่มบอกว่ารู้มาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็วางแผนกับทางตำรวจนะคะ ไปจับตอนแรกเนี่ยจับได้ เอ ก่อน จับเอ
อืม
เอ เป็นบัญชีม้า
ครับ
เอ บอกว่ามีคนมาจ้างเปิดบัญชีหลังจากนั้นไปจับเลขาที่ชื่อฟ้า
อืม
เลขาปลอมนะคะ ไปจับได้ที่คอนโดจังหวะที่ฟ้าเดินออกมาเจอพี่หนุ่มยกมือไหว้เลย
อ้าวจำได้ใช่ไหม
จำได้
จำได้อ่ะนี่นี่นี่
นี่ค่ะฟ้าเป็น แอล จี บี ที คิว แล้วก็ยกมือไหว้พี่หนุ่มก็ซักเองเลยค่ะทำอะไรบ้างยังไง ฟ้าจะไปแอบอ้างว่าเป็นเลขาของพี่หนุ่มสามารถพาผู้เสียหายมาออกรายการได้แล้วเรียกเงินตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสน
หลายแสน
หลายแสนเลยค่ะ
ครับ
แต่ทางฟ้าก็จะโบยว่าฟ้าไม่รู้เรื่อง
อืม
เอแหละเป็นคนทำ
ครับ
แล้วก็ไปหลอกเหยื่อหลอกว่าทำธุรกิจขายอุปกรณ์ทางการแพทย์
อ่ะมีเยอะนะ
โอ้หลอกเยอะหลอกว่าสามารถพาคนเข้าวงการได้หลอกว่าเป็นพนักงานของบริษัทบันเทิงชื่อดัง
อันนี้อันนี้ที่เช็ดตานี่คือร้องไห้เหรอหรือยังไง
ค่ะ
เครียดเหรอ เออถ้าเครียดนะ
เครียด
ถ้าถ้าหนูเครียดนะ ตอนนั้นเนี่ยไม่ควรต้องทำแบบนี้ตั้งแต่แรก บัญชงบัญชีอย่าไปเอาให้ใครคนอื่นเขาใช้ จะได้ไม่ต้องมาเครียดอย่างนี้นะ
ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าดีแล้วที่ตำรวจจับได้เขาจะได้ไม่ถลำลึกไปมากกว่านี้
อ๋อเหรอ
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาหลอกมาแค่สองรายสองสามราย
ครับ
แต่ตำรวจมีข้อมูลมากกว่านั้นแล้วผู้เสียหายก็มากกว่านั้นด้วย
เห็นว่ามีเป็นสิบสิบ
ค่ะอย่างที่มาออกรายการโหนกระแสค่ะ
ครับ
มีเชฟชอนเชฟชอนนี่ถูกไปหลายแสน
อืม โห
มีคุณป้าท่านหนึ่งอะค่ะ คือน่าเห็นใจมากแล้วนี่คือของกลางมีสมุดบัญชีธนาคารกสิกรไทยนี่เยอะสุด
โอ้โห
นอกนั้นก็มีบัญชีธนาคารอื่นมีบัตร เอ ที เอ็ม มีโทรศัพท์มือถือ
อ่า เห็นว่าขั้นตอนเวลาเขาหลอกเนี่ยเขาจะปลอมเป็นคนสองคนใช่ไหม
ใช่
อ่าจะโยนกันไปโยนกันมา
ตอนแรกเนี่ยปลอมว่าพอโทรเข้าไปเพราะว่ามันจะมีเบอร์ขึ้นใช่ไหมคะบางคนเวลาที่อยากจะออกรายการก็จะไป search หาว่าอยากออกโหนกระแสต้องทำยังไงบ้างติดต่อใคร
เออนี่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 
นี่ แล้วก็จะมีเบอร์ขึ้นนะคะแล้วก็พอโทรไปเขาก็จะบอกว่านี่แม่ของหนุ่มกรรชัยนะ
เฮ้ย เอาเอาแม่คุณหนุ่มมาล้อเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้
แม่ของหนุ่มกรรชัยซึ่งความจริงแล้วคุณแม่ของพี่หนุ่มคือเสียแล้ว
ครับ
เขาก็จะบอกว่าตอนนี้หนุ่มไม่ได้ใช้เบอร์นี้แล้วให้ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ของฟ้า
อ่า
แล้วก็โทรไปก็จะเจอเลขา แล้วผู้เสียหายก็คือก็จะเป็นเคสอย่างที่มาออกรายการนะคะบางทีถูกหลอกลงทุน
อืม
ก็เป็นผู้เสียหาย
ครับ
ก็ต้องการจะออกรายการ
อยากได้พื้นที่สื่อเพื่อให้คนสนใจว่าเขาเดือดร้อนยังไงคือเขาว่าเดือดร้อนอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่รู้จะวิ่งไปที่ไหนเขาเห็นพี่หนุ่มทุกวันเขาก็อยากจะให้พี่หนุ่มช่วยเอาง่ายๆว่าเขาศรัทธา
ใช่ ค่ะ
เหมือนที่คนดูทางบ้านดูพี่หนุ่มแล้วศรัทธา
อืม
ก็อยากจะวิ่งมาให้พี่หนุ่มช่วยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วบังเอิญว่าด้วยความทุกข์อะเนาะเราเข้าใจก็พยายามไปหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปเจอเว็บไซต์บางเพจบางบล็อกก็ลงไว้ว่าติดต่อแบบนี้ไอ้เราก็มันก็เหมือนฟางเส้นสุดท้ายอะ
อืม ค่ะ
เข้าใจนะแต่พอติดต่อไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไง
แล้วบางคนนะคะพอโทรเจอฟ้านี่ดีใจเลยนะคะ
ครับ
ว่าจะมีคนช่วยให้ได้มาออกรายการ
อืม อืม
แล้วก็ถูกหลอกโอนเงินไปอย่างคุณป้าค่ะคุณป้าท่านหนึ่งที่มาออกรายการก็คือถูกหลอกซื้อโทรศัพท์มือถือสูญเงินไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ครับ
แต่ไปเสียเงินให้กับเลขาปลอมที่ชื่อฟ้าเนี่ย สามหมื่น บาท
เออ
หลายเท่าจากโทรศัพท์มือถือค่ะ
คือด้วยความที่อ้างชื่อไง
อ้างชื่อพี่หนุ่ม
อ่า
คุยกับพี่หนุ่มแล้วเคสนี้ถึงหูพี่หนุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ คือถ้าไม่อ้างชื่อพี่หนุ่มน่ะผมว่าไม่มีใครโอนหรอก
อืม
เขาอ้างชื่อพี่หนุ่มแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมิจฉาชีพที่หากินแบบนี้เนี่ยมีอยู่เรื่อยๆนะ
ค่ะ
รณรงค์เขาก็อ้างบางทีผู้เสียหายโผล่มามามาแบบนี่จ้างทนายรณรงค์ผมบอกเฮ้ยใครวะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนมีทนายดังๆนี่โดนกันหมดบางทีนะเราจะต้องได้คุยกับเขาเอง
อ้างพี่ดนเลย อืม
บางทีเราไปเจอในเพจในอะไรเนี่ยต้องเช็คก่อนว่าของจริงไหม
ค่ะ
ปลอมเนี่ยมันปลอมง่ายนิดเดียวในอย่างในเคสเนี่ยแค่ขึ้นบอกว่าจากจะออกใช่ไหมให้โทรมาให้โอนเงินให้ติดต่อไม่มีกระบวนการแบบนั้นเลย
อืม อืม ค่ะ
ไม่มี
พี่หนุ่มพูดในรายการเลยว่าทุกรายการ Hard Talk ของทุกช่องด้วยไม่มีที่จะไปเรียกรับเงิน
ครับ คือเรียกไม่ได้หรอกเพราะว่ารายการ Hard Talk ทุกรายการเนี่ยผอ.ช่องเขาดูเองเขามันคือหน้าตาของช่องเขาจะไปเรียกได้ยังไงเพราะงั้นถ้าจะติดต่อก็ต้องติดต่อมาที่เพจโหนกระแส
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือชัวร์สุดเลย
แล้วหมวยได้ฟังนะคะตอนที่ผู้เสียหายถูกฟ้าหลอกวิธีการที่เขาพูดอะค่ะจะไม่เหมือนกับทีมงานโหนกระแสตัวจริงที่พูดกับทางผู้เสียหายคือน้ำเสียงเนี่ยจะดุดุหน่อยถ้าเป็นฟ้าขณะที่ทีมงานตัวจริงจะคือเราทำเคสมาเยอะ
อืม อ่า อืม
จะเห็นใจ คนที่มีความทุกข์อยู่คือไม่เหมือนกันแล้วเวลาเขารับสายอะค่ะเขาก็คือเหมือนดูพี่หนุ่มอยู่
อืม อ่า
อ่ะบรรยากาศคือเหมือนอยู่ในห้องส่ง
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเปิดทีวีแล้วก็คุย
ใช่ ใช่
เฮ้ย
หมวยคิดว่าเป็นแบบนั้น
เฮ้ย
เพราะว่าจากคลิปที่ได้ฟังก็คือมีเสียงพี่หนุ่มจัดโหนกระแสอยู่
มันเปิด YouTube ข้างหลังก็ได้แล้วก็คุย
ใช่แต่ก็คือเสมือนหนึ่งว่าเป็นเลขาก็คือตามพี่หนุ่มอยู่
แม่
อ่ะอยู่ในรายการอยู่กับพี่หนุ่มเนี่ยแหละ
เข้าใจสร้างบรรยากาศนะ
ใช่
เออ
โทษ เขาจะถูกอะไรบ้างคะ
คือ ไอ้เรื่องอย่างนี้นะครับหากินได้ไม่นานหรอกครับคิดว่าเขาจะปล่อยไว้สักกี่กี่ครั้ง
ค่ะ
สุดท้ายเขาไปดำเนินคดีได้หมดแล้วครับเพราะว่ามันมีเลขที่บัญชีเบอร์โทรเข้ามันก็มีแถมมันมีเสียงการสนทนาด้วยว่าเสียงใคร
อืม
ฉ้อโกงประชาชน
ค่ะแล้ว
ฉ้อโกงประชาชนมีโทษห้าปีปรับ หนึ่งแสน และยังเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ห้าปีปรับ หนึ่งแสน ใครเห็นก็แจ้งความได้เลย
ค่ะแล้วทีเนี้ยผู้เสียหายที่โอนเงินไปแล้วอะค่ะโอกาสจะได้คืนมีมากน้อยแค่ไหน
ครับ ถ้าเกิดผู้ต้องหาอยากจะบรรเทาความเสียหายเอาเงินสดมาคืนเขาอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหตุบรรเทาโทษในชั้นศาลแต่เรื่องจะถอนแจ้งความถอนไม่ได้หรอก
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนี่มันคือพรบคอมนี่มันคือฉ้อโกงประชาชน
อืม
อย่าคิดว่าได้เงินไปแล้วคุณจะลอยนวลได้นาน
อืม
คุณมาเกาะผิดคนแล้วคุณท้าผิดคนแล้ว
ค่ะ หนุ่มกรรชัยนะ
นี่หนุ่มกรรชัยนะ
ค่ะ
คุณท้าผิดคนแล้ว
อย่าหลงเชื่อนะคะไม่มีทีมงานของโหนกระแสที่จะไปเรียกเก็บเงินถ้าจะมาออกรายการ
ครับ
แล้วก็เตือนภัยอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
มีแต่ทีมงานเนี่ยจ่ายค่าเครื่องบินให้
<laughs> ใช่
จ่ายค่าที่พักให้จ่ายค่ารถตู้ให้ไม่มีตังก็หิ้วมาจากต่างจังหวัดให้
จ่ายค่าข้าวให้จ่ายค่าน้ำให้อืม
โอ้ทุกอย่าง
ค่ะ
เนี่ยแหละฮะโหนกระแส
ค่ะงั้นเตือนอีกเรื่องหนึ่งดีไหมคะพี่รอน
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีน้องนักเรียนชั้นม หก และเป็นนักกีฬาอยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยโดยใช้โควต้านักกีฬาแล้วไปถูก คือเป็นครู
สอนยิวยิสู
สอนอ่ายูยิสูแล้วก็หลอกว่าจะเข้าฝากโควต้านักกีฬาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ปรากฏว่าน้องเองนะคะเหมือนจะถูกลวนลาม
ให้อ่ะ อืม ครับ
เนี่ยแหละค่ะเตือนว่าไม่มีนะคะ
คือยิว คือยิวยิสูเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ใช้วิธีการคล้ายๆการปล้ำการนอนและการรัดกันอันนี้พอมันเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยนักกีฬาหลายคนเขาบอกเขาก็เห็นพฤติกรรมแบบนี้มาสักพักแล้ว
อืม ค่ะ
แต่อันนั้นมันยังอยู่ในช่วงการซ้อมกีฬาแต่ไอ้รอบเนี้ยคือเขาเอามือไปจับข้างหลังอ่าแล้วลูบนั่นคือการอนาจาร
อืม ค่ะ แล้วช่วงที่รูปก็คือชุดชั้นในอะค่ะ
ใช่มันเจตนา ไม่มีครูสอนคนไหนมานั่งสัมผัสร่างกายแล้วฮะ
อืม
เอาแค่พูดสองแง่สองงามก็ไม่เหมาะสมแล้ว
ค่ะ
นี่เขาถึงขั้นไปร้องเรียนเลยนั่นนี่
แล้วรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะได้ออกมาบอกเลยว่าไม่มีการฝากเข้าด้วยระบบอย่างที่ทูยูยิสูเนี่ยไปแอบอ้าง
ครับ
ฝากไม่ได้หรอกค่ะกระบวนการมันหลายขั้นตอนนะคะก็เตือนภัยเอาไว้ค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าครับโหนกระแสแต่เช้ามาดูกันหน่อยสิคดีคนขับรถตู้ชำเราเด็กหรือไม่หรือจะโอละพ่อกันแน่
โหนกระแสแต่เช ช้า โหนกระแสแต่เช้า
ต่อมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะเรื่องของคนขับรถตู้กับเด็กวัย สิบสามปี
อันนี้น่ากลัวถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ
ค่ะสุดท้ายแล้วโอละพ่อคือถ้าจำได้ต้นเรื่องอะค่ะมีทางคุณย่าของน้องวัย
ครับ
สิบสาม ปีไปแจ้งความที่สภ.แวงน้อยนะคะบอกว่าทางหลานนั่งรถตู้จากขอนแก่นไปที่กรุงเทพคือคุณพ่อทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วปิดเทอมก็ให้น้องไปไปช่วงต้นเดือนตุลาคมพอไปถึงอะค่ะทางพ่อก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมน้องน้องเออน้องซึม
อืม
หลังจากนั้นค่ะพออยู่กับพ่อช่วงปิดเทอมถึงเวลาเปิดเทอมจะส่งกลับมาก็ให้รถตู้ที่ชื่อณเดชน์เนี่ยค่ะมารับปรากฏว่าพอเด็กเห็นรถตู้ว่าจะต้องกลับขอนแก่นด้วยรถตู้คันนี้เด็กกอดแม่ไม่อยากจะกลับพ่อกับแม่ก็คิดว่าอ่าเด็กคงจะคิดถึงพ่อกับแม่ไม่อยากจะกลับไปแต่พอน้องขึ้นรถตู้แล้วไปถึงบ้านที่ขอนแก่นพอเจอย่าวิ่งไปหาย่าแล้วร้องไห้แล้วก็จะมีอาการคือกลัวคนที่ชื่อณเดชน์บอกว่าบักนี่มันคือปีศาจ
อืม อืม
แล้วก็มีอาการเหม่อลอย
อืม
ย่าก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทางหลานบอกว่าถูกข่มขืน น้องลงรถเป็นคนสุดท้ายแล้วถูกณเดชน์ทำอนาจารมีเลือดเต็มเบาะแล้วแจ้งความที่สภ.แวงน้อยพ่อแจ้งความที่สภ.สน.บางกอกใหญ่
ครับ
แล้วปรากฏว่าเรื่องโอละพ่อ
ครับ คือตอนแรกนะครับพี่หมวยคนนี่แทบทั้งประเทศเลยนะ ถล่ม
ณเดชน์
น้าเดชน์คนขับรถตู้เลยโอ้ทำไมทำอย่างนั้นกับเด็กอุนเละเลยน้าเดชน์ก็ออกมาให้การต่อสู้นะบอกเดี๋ยวนะ ผมขับรถมาสามสิบปีแล้วน้อง คนนั้นอ่ะไม่ได้ผู้โดยสารคนสุดท้ายที่เขาไปส่งยังมีพยานที่เป็นคนสุดท้ายอีกเขาก็เอาพยานมายืนยันคนก็ยังไม่เชื่อนะบอกเฮ้ยอย่าสร้างเรื่องหรือเปล่าจนสุดท้ายครับตำรวจที่ขอนแก่นเนี่ยได้ไปคุยกับสหวิชาชีพแล้วน้องเนี่ยยอมรับว่า ไม่ได้บอกเลยว่าคนขับรถตู้เนี่ยข่มขืน
ค่ะแต่น้องมีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงนะคะ
คือตอนที่คุณยายเนี่ยนะเอาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลด้วยอาการที่มีอาการหวาดวิตกใช่ไหมคุณหมอก็ตรวจเช็คร่างกายทั้งอาการทางจิตเวชทั้งร่างกายปรากฏเบื้องต้นเนี่ยเขาเห็นว่าน้องน่าจะถูกล่วงละเมิดจริงก็เลยบอกทางญาติญาติเนี่ยพอฟังปุ๊บก็รีบไปแจ้งความ แล้วก็ถามว่าใครทำใครทำเด็กก็บอกว่าเป็นคนขับรถตู้
ค่ะ
จนสุดท้ายยอมรับว่าคนขับรถตู้ไม่ได้ทำแต่คุณผู้ชมครับน้องมีร่องรอยที่คุณหมอตรวจเจอว่าถูกล่วงละเมิดนะเพียงแต่ว่าปกป้องใครอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเอง
ค่ะคือตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลมีการสอบปากคำผู้โดยสารบนรถตู้ครบทุกคนโดยเฉพาะคุณป้าท่านหนึ่งค่ะเป็นคนขอนแก่นเป็นผู้โดยสารที่ลงจากรถตู้คันนี้เป็นคนสุดท้ายคือป้าให้การกับตำรวจบอกว่าก็นั่งรถตู้คันนี้มาแล้วไม่มีความผิดปกติใดๆคนขับรถตู้ณเดชน์ไม่ได้ทำอะไรเด็กผู้หญิงคนนี้เลยไม่มีการล่วงละเมิดทั้งการกระทำและคำพูดเขาก็ขับรถไปป้านั่งอยู่ข้างหลังของคนขับขณะที่น้องนั่งอยู่หลังป้า แล้วตอนที่ขับมาส่งน้องอะค่ะเวลาที่ส่งน้องคือเก้าโมงครึ่งรถตู้จอดอยู่หน้าบ้านแล้วพ่อก็เดินออกมารับพ่อยังถามว่ายังมีกระเป๋าอะไรอีกไหมแล้วหลังจากนั้นก็เข้าบ้านไปด้วยกันไม่ได้มีอะไรผิดปกติป้าเป็นคนที่ลงจากรถเป็นคนสุดท้ายไปส่งป้าที่พุทธมณฑลคือ สิบเอ็ดโมงครึ่ง นี่คือพยานปากสำคัญนะคะแล้วป้าก็บอกว่าณเดชน์ใช้บริการกันมานานเป็นสิบปีไม่มีปัญหาเรื่องแบบนี้แน่นอน
อืม เนี่ยคุณผู้ชมเห็นที่พี่หมวยรายงานเมื่อสักครู่ไหมครับตำแหน่งการนั่งอ่ะ
ค่ะ
คิดภาพตามนะคนขับรถตู้นั่งหน้าสุดรองลงมาก็คือคุณป้าที่เป็นผู้โดยสาร
ค่ะ
ตัวน้องเด็กสิบสามนั่งหลังคุณป้ามาอีกถ้าจะมีการกระทำ
ค่ะ ต้องผ่านคุณป้าก่อน
ต้องผ่านคุณป้าก่อนนั่นแสดงให้เห็นว่าอ๋อมีเสียงป้าด้วยใช่ไหมมาฟังเสียงคุณป้าหน่อยครับ
ค่ะ
ขึ้นรถตอนห้าทุ่มทุกคนก็หลับหมดแล้ว
แล้วพอตอนเช้าน้องลงก่อนคุณป้าประมาณเก้าโมง
เก้าโมงครึ่ง
ก็ไม่ ไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมคะตอนน้อง
ไม่มีจ้ะเขาก็เดินไปปกติ
ตอนนั้นมีใครรอรับน้องไหมคะหรือว่าน้องลงแล้วก็เข้าบ้านเลย
มี มีพ่อเขานั่นแหละมาหิ้วกระเป๋าให้ลูกเขาเข้าบ้านไงหน้าประตูหน้าบ้านเลย
น้องไม่มีลักษณะอาการอะไรผิดปกติเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะเขาเดินไปปกติ
คุณป้านี่ลงเป็นต่อจากน้องเป็นคนสุดท้ายหรือว่ายังมีคนอยู่ในรถ
ใช่ คนสุดท้ายนั่นแหละ
คนคนคนขับรถพี่เขาก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยใช่ไหม
ไม่มีคุยกันทั้งคืน
คุณป้าจะนั่งกับแกเป็นประจำเลยใช่ไหมคะคนนี้
จ้ะนั่งกับเขาเป็นประจำไม่มีตังค์เขาก็ให้นั่งมา
อืม
อ่าเนี่ยแหละครับพยานในที่เกิดเหตุเขายืนยันว่าแบบนี้ จริงๆแล้วนะพี่หมวยเรื่องนี้มันมีหลายๆอย่างที่คนสงสัยตั้งแต่แรกว่าทำไมเหตุการณ์มันไม่สอดคล้องตั้งแต่ที่ทาง เด็กบอกว่ารถออกกี่โมงไปถึงกี่โมงปรากฏเขาไล่วงจรปิดแล้วมันไม่ตรงเวลากันเขาก็เลยเริ่มจับได้ว่ามีอะไรแปลกๆหลายๆคดีพี่หมวยเด็กโดนกระทำจริงไหมจริงแต่เด็กไม่กล้าพูด
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ไม่กล้าพูดด้วยเหตุผลบางอย่าง
แบบนี้ก็ต้องไปหาว่าร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศของน้องเกิดจากใครตามรายงานข่าวบอกว่าอาจจะเกิดจากคนใกล้ชิดด้วยค่ะพี่รนขณะที่คุณย่าของเด็กก็ออกมาขอโทษณเดชน์นะคะบอกว่าที่ให้ข่าวกับสื่อมวลชนไปก็คือให้ตามสิ่งที่หลานบอก
อ่ะคนถามเยอะแล้วอย่างเงี้ยน้าเดชฟ้องกับครอบครัวได้ไหมคนถามเยอะมาก
ค่ะ
ก็คุณไปกล่าวหาว่าเขาอะขับรถมาสามสิบปีแล้วไปข่มขืนเด็ก คนก็ไม่กล้านั่งรถเขาแล้วสิหลังจากนี้
อืม
ถามว่าเขาฟ้องกลับได้ไหม ผมแนะนำนะดอกไม้มีที่ขอนแก่นเอาไปขอโทษเขาซะ
อ่าให้คุณย่าไปขอโทษ
ให้ไปขอโทษเขาซะ
จะได้ไม่ต้องมีการฟ้องกลับ
จะได้ไม่ต้องมาติดใจอะไรกันอีกเพราะถ้าเขาฟ้องกลับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพูดผ่านสำนักข่าวเลยบอกคนขับรถตู้ข่มขืน
อืม อืม
ทั้งประเทศทัวร์ลงคนขับรถตู้หมดแต่ทุกอย่างแก้ไขได้เข้าใจว่าอยากปกป้องหลานแต่เมื่อมันพลาดต้องไปขอโทษเขา
อืม
ง่ายคนไทยด้วยกัน
ค่ะได้คืนความเป็นธรรมให้กับณเดชน์คนขับรถตู้นะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ภรรยาณเดชน์ก็บอกว่าสามีเป็นคนดีไม่ทำแบบนี้หรอก
ครับ อืมเครียดมากทั้งบ้านเลยตอนนี้อย่าลืมไปขอโทษเขานะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะฟ้องเอานะครับเพราะว่าเราปกป้องหลานนะเป็นสิทธิ์ของเราแต่ว่าอันนี้มันผิดคนครับ
ค่ะ อืม พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมากับโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะมาถึงกระแสนี้สะเทือนใจโดยเฉพาะคนที่มีลูกเล็กแบบเราสองคน
ครับ
ลูกวัยสองขวบค่ะไปถูกครูที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งหนึ่งที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดใช้ถาดถาดหลุมที่เป็นอลูมิเนียมอะค่ะ
ฮะ
ฟาดที่หลังแล้วแผลน้องเป็นแบบนี้ค่ะช้ำ ทางพ่อบอกว่าอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่ใช่แค่ย้ายครู
เฮ้ยเดี๋ยวนะเด็กเด็กสองขวบนี่คือเด็กเล็กมากนะพี่หมวย
ค่ะน้องผู้ชาย
ทำไมถึงเป็นรอยขนาดนี้นี่ อันนี้มันรอยช้ำเลยนี่มันนี่มันเจตนาทำร้ายร่างกายแล้ว
ค่ะ
อ่านี่เขาลงไปในเพจเลยพี่หมวย
พอเด็กสองขวบร้องมาทางเป็นหนึ่งว่าลูกถูกครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดทุบตีลูกชายของตนด้วยถาดข้าวที่เป็นเหล็กจนร่างกายมีบาดแผลฟกช้ำ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้นะคะแล้วก็ไปเจอกับนายกอบตโพทอง นายกเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดพฤศจิกายนตอนเก้าโมงได้รับแจ้งว่ามีเด็กเล็กวัยสองขวบค่ะถูกตีแล้วเป็นแผลที่ด้านหลังตอนนี้ย้ายครูคนนี้มาอยู่ที่อบตเรียบร้อย
อืม
ทีนี้เหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงครูที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าพอเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จนะคะพี่รนเด็กประมาณสามสิบคนจะเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งแล้วก็เอาถาดหลุมที่เป็นถาดอาหารไปวางเอาไว้
ครับ อืม อืม
แต่ว่าน้องวัยสองขวบด้วยพัฒนาการของน้องอะค่ะน้องอาจจะไม่ได้วางลงไปพอดีแบบนี้ต้องใช้เวลาขยับขยับนิดนึง
ย้ำว่าเด็กสองขวบนะ
เด็กสองขวบค่ะน้องอาจจะต้องขยับขยับนิดนึงอะค่ะก็เลยทำให้คุณครูซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์ ฟาดน้อง
โอ้
มีภาพตอนที่ครูสาธิตนะคะว่าลักษณะการเข้าแถวของเด็กเป็นยังไงแล้วเวลาที่เอาถาดหลุมไปวางอะค่ะคือถ้าเกิดว่าเด็กโตหน่อยก็อาจจะวางลงไปแค่ทีเดียวแล้วก็ลงพอดี
มีภาพต่ออ่านี่ใช่ไหมอ่าสาธิตให้ดู
นี่ ค่ะ
อ่าวางอย่างนี้
อันนี้ก็ไม่มีปัญหา
อ่ะ <laughs> เรื่องแค่นี้เองเหรอ
แต่เนาะ เนี่ยค่ะ
เรื่องแค่นี้ต้องเอาไปฟาดจนกระทั่งเป็นรอยไหมอันนี้มันต่างจากเคสที่เมื่อก่อนหน้านี้ที่โรงเรียนเล็กๆนะครับโรงเรียนเอกชนเนี่ยเขาเอาถุงดำคลุมเด็กจำได้ไหมครูจุ๋มอ่ะ
จำได้
เอาถุงดำคลุมเอามือตบบ้างศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยลงโทษทุกๆครั้งที่ทำเด็กอ่ะ
ค่ะ
ครั้งละสิบห้าวัน
อืม
ครั้งละสิบห้าวัน
จำคุก
ไม่รอลงอาญา ครูจุ๋มนี่ไปติดมาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวันคือทำหลายครั้ง
ค่ะ
ตอนนี้พ้นโทษออกมาแล้วและเคสนี้ หนักกว่าครูจุ๋มเด็กมีรอยแผล
ค่ะ
นั่นคือทำร้ายร่างกายตามสองเก้าห้ามันก็ขึ้นศาล ไม่ได้โทษเบาด้วยผมไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะตอนนั้นนะ
อืม
ขอโทษไม่จบนะเรื่องแบบนี้แล้วก็ตามกฎหมายเองเนี่ยการอบรมการเรียนการสอนเนี่ยตามกฎหมายเลยเนี่ยห้ามทำร้ายร่างกายเด็กและนี่คือเด็กเล็ก
ค่ะ สองขวบ
สองขวบเอง
แล้วยายพออาบน้ำอะค่ะ ถึงเห็นว่าหลาน หลังช้ำเป็นแบบนี้ แล้วที่แขนก็มีร่องรอยเหมือนเป็นรอยฝ่ามือของครูที่ตี
เอาเอาง่ายๆอ่ะ ถอดเสื้อมาเด็กสองขวบยังอาบน้ำเองไม่ได้มาเห็นมาเห็นปุ๊บเป็นใครก็ไม่ยอมครับ
อ่าใช่ ค่ะ
นี่ยังแค่สั่งย้ายเองนะ
ค่ะ ครูยอมรับนะคะว่าตีไปสองครั้ง
อืม
คุณยายก็ถามอะค่ะว่าใช้ถาดตีน้องไหม ครูเงียบไม่ตอบ
อ่าก็ครูรู้งานไงแต่ครูตรงเนี้ย มันสามารถเช็คได้ว่ามันของแข็งหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วถ้าจะบอกว่าเด็กเล่นเองแบบบางที่นะบอกเด็กเล่นเองไหนเล่นยังไงให้หลังมันเจ็บครูเล่นให้ดูหน่อยสิ
อืม
อยากเห็นจริงๆ
ค่ะ พ่อไม่ยอมนะคะ พ่อบอกว่าย้ายอย่างเดียวไม่ได้ ต้องลงโทษให้หนักกว่านี้
อ่ะอย่าว่าแต่พ่อไม่ยอมเลยถ้าเขาติดต่อมาหารณรงค์รณรงค์ก็ไม่ยอมตีอย่างเงี้ยเราไม่ยอมเพราะเราต้องการให้ทุกๆโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นของเอกชนของภาครัฐเนี่ยต้องมีมาตรฐานเดียวกันของเด็กเล็กอ่ะเด็กเล็กยังปกป้องตัวเองไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
มีกล้องมีอะไรก็ต้องติดให้เขา
อืม
มันไม่เกี่ยวนะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลไม่ไกลยังไงบ้าง ที่เดี๋ยวมันมีเรื่องของรถฝ่าไฟแดงด้วยใช่ไหมพี่หมวย
เป็นรถพยาบาลค่ะ รถพยาบาลรีบไปรับผู้ป่วย แล้วก็ฝ่าไฟแดงไปปรากฏว่ากระบะที่ขับมา
อืม
เป็นกระบะที่บรรทุกผักมาด้วย
ครับ
ชนเขาอย่างจัง พยาบาลที่อยู่บนรถได้รับบาดเจ็บนะคะ ได้รับบาดเจ็บไปทั้งหมด สี่ คนนะคะ หนึ่งในนั้นก็คืออาการสาหัส
ครับ
ให้ดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ แล้วนี่ค่ะพี่รน
โอ้ ไวมากเลยนะครับ
กระบะบรรทุกผักมาเต็มเต็มคันรถเลยอะค่ะ
ไวมาก เนี่ยเนี่ย คือคือตอนนี้คือตอนนี้เนี่ยไฟทางฝั่งที่รถฉุกเฉินวิ่งเนี่ยคือเป็นไฟแดง
ค่ะ
ทางฝั่งรถขนผักเนี่ยเป็นไฟเขียว
อืม
รถขนผักเนี่ยวิ่งมาเลนขวาสุดวิ่งมาปกติ แต่รถฉุกเฉินออกไปเข้าใจว่าอาจจะมองไม่เห็นรถขนผัก
ค่ะ
ก็เลยชนกันอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยนะฮะนี่นี่นี่พี่หมวยมุมนี้ นี่
โอ
คว่ำทั้งส้องคันเลย
คนขับกระบะบอกว่าคือพอมาถึงกลางไฟแดงถึงได้ยินเสียงหวอดัง แล้วมันก็เป็นจังหวะที่เบรกไม่อยู่ก็พุ่งชน
มองไม่เห็นใช้คำว่าถ้าเราขับรถแล้วมีรถวิ่งมาทางนู้นน่ะเรามองไม่เห็นหรอก
ค่ะ อืม แต่รถพยาบาลก็คือตามกฎหมายคือฝ่าไฟแดงได้ถูกต้องไหมคะ
คืออย่างนี้รถพยาบาลเนี่ยนะครับเป็นรถฉุกเฉินที่ได้รับอนุญาตตามพรบจราจรทางบกให้ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรได้แต่ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังและความปลอดภัยหากมีการเฉี่ยวชนขึ้นรถพยาบาลผิดครับ
แบบนี้รถพยาบาลผิด
รถพยาบาลผิดครับ
อ๋อ
คือคุณจะฝ่าไฟแดงได้แต่คุณห้ามชน
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยคนขับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเนี่ยเปลี่ยนคนบ่อย บางทีไปชนมาต้องรับผิดชอบเอง
อืม
อ่า เพราะงั้นฝากบอกถึงคนขับรถฉุกเฉินแล้วกันว่าถ้าเกิดต้องฝ่าสัญญาณจราจรอ่ะช่วยดูซ้ายดูขวาให้ดีๆก่อน
ค่ะ อืม เพราะว่าต้องฝ่าด้วยความระมัดระวัง
ใช่ครับต้องใช้ความระมัดระวังกฎหมายบอกให้คุณกลับรถที่ห้ามกลับได้ฝ่าไฟแดงได้แต่ต้องระมัดระวัง
แล้วชนไปกลางลำพอดีเลยอะค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่แยกไฟแดงบ้านตอกสมบูรณ์นะคะ ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
นี่ นี่
อืม
ไม่ได้เบรกกันทั้งคู่เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะเขาก็เบรกไม่ทันเหมือนกัน สุดท้ายทำถ้าจากเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหนักเจ็บอะไรยังไงคนผิดคือคนขับรถฉุกเฉินที่ต้องถูกตั้งข้อหานะพี่หมวย
ค่ะ อืม แล้วทางประกันของรถฉุกเฉินก็ต้องรับผิดชอบซ่อมกระบะให้ด้วย
ปกติไม่ค่อยมีใครทำ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีใครทำประกันให้รถฉุกเฉินว่ากันตรงๆ
อ๋อ ค่ะ และทั้งหมดนี้คือโหนกระแสแต่เช้าประจำอาทิตย์นี้นะคะ เวลาหมดแล้ว
ครับ
อาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่นะคะ กับกระแสที่เกิดขึ้นและแง่มุมทางกฎหมาย วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ